โอเคครับทุกคนก็สวัสดีท่านผู้ชมช่วงนี้ครับผมขอน้ำนะผมนะครับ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 ก็นะครับนี่ผมเป็นแจกสูตรจูนใช่แล้วคันนี้เลยนะครับไม่วิ่งผ่านมาเลยเจ้า Civic เอฟ ดี Type R นั่นเองนะครับผม เอฟ ดี ทู นะครับ ปาขึ้นผิดฝั่งลืมไป รถพวงมาลัยขวา ขึ้นไปหนึ่งที ขึ้นไปเลย ไปครับคนดูไปเดี๋ยวไปดูดีกว่าเป็นยังไงนะครับผมก็เดี๋ยวขออธิบายรถคันนี้เลยนะครับผมรู้สึกว่ารถคันนี้จะเป็นรถขับหลังนะครับผมเป็นรถขับหลังไม่พอนะครับเสือกขับยากอีกต่างหากนะครับไม่เป็นอะไรนะครับอืม แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับผมก็มาจูนเรียบร้อยนะครับผมแล้วเอามาแจกให้คนดูดูนะครับผม โอ้โคตรดีนะครับบอกเลย ดู บอกเลยนะครับแบบว่าการเข้าโค้งนี่คือแบบรถค่อนข้างพิวนะรู้สึกนะแต่อาจจะไม่ได้แรงมากนะครับผม ด้วยตัวรถมันคันเท่านี้แหละเนาะอย่างว่าแหละแต่ก็จะสามร้อยนะเมื่อกี้จะสามร้อยนะ ดูดิ อาจจะเลี้ยวแบบว่าแข็งๆนิดนึงนะครับดูแข็งๆนิดนึงนะครับแต่เวลาสะบัดตัวอะไรเงี้ยแบบว่าดูดีมากเลย ดู เห็นนะ ยังไม่ปัดเลยนะครับอ่า ถอยออกก่อนเลย เข้าผิดซอยครับขอโทษทีนะครับ อะไรวันนี้ <laughs> มันมีซอยหนึ่งนะที่มันออกไปได้นะครับซึ่งผมไม่รู้นะครับว่าอยู่ตรงไหนนะครับผมซึ่งผมก็เข้ามาซอยนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับผิด ฮาเลย ดูเลย อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับผมแต่ไม่เป็นไรครับ รถผมแรงกว่าละ นี่ ถึงมันจะไม่เกี่ยวกันก็ตาม ดู อืม อ๋อโอ้ fuck fuck โอ้รถพลิก เผ็ดเลยค่ะไม่ใช่ <laughs> เฮ้ยหยอกนะครับผมไปเมื่อกี้มันเหยียบเนินนะครับอาจจะเป็นแบบว่าเรื่องปกติไปแล้วนะครับ แล้วผมเลี้ยวตอนเหยียบเนินด้วยนะครับซึ่งรถมันค่อนข้างแบบมีน้ำหนักที่ค่อนข้างจะเบานิดนึงนะครับ โอ้แรก เห็นนะครับโอ้โหเลี้ยวค่อนข้างดีนะครับ โอ้โห frame rate ก็ประมาณสามสิบนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับคนดูผมจะขับให้มันดีที่สุดนะครับ ซึ่งมันค่อนข้างแรงนะคนดู เฮ้ยไม่มันค่อนข้างดีนะครับคนดูแบบเลี้ยวค่อนข้างดีนะรู้สึกอ่ะ อืม ใครมันชนวะโอ้ยหัวร้อนละเอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเขาซอกซอยให้ดูนะครับ เข้าได้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวเข้ารูนี้ให้ดูนะครับ นี่ สบายนะครับรถคันเล็กนิดเดียวเองนะครับชิลจัดเลย อืม อ๋อโคตรแรงนะครับ ผมไม่อยากชนกับใครแล้วนะครับเดี๋ยวว่าเดี๋ยวตุ้มอ่ะ ซึ่งนั่นแหละครับก็เวลาขับก็ระวังนิดนึงนะครับแบบอาจจะเหยียบเนินอะไรเงี้ยอาจจะพลิกได้นะครับถ้าใครมีรถคันนี้อยู่เนาะ แต่แบบว่า มันก็ดีครับเออบอกเลยมันมันก็ดีนะมันก็คุ้มนะครับกับการที่แบบจะเสี่ยงนะครับ หรือแบบว่าเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการแก้อีกนะครับสมมติถ้ากวนพลิกมากกว่านี้เนาะ ก็แต่ส่วนนี้ผมเป็นส่วนที่ผมรับได้ไงไม่ใช่อะไรหรอก ไปช่วงเหินไปหนึ่งทีอะตึงปะ ก็ตึง เป็นไงตึงตึงสุดตึงสุดแค่นั้นอ่ะอันนี้ไม่รู้ทำเพื่ออะไรนะครับ ไม่ <laughs> เข้าใจตัวเองเหมือนกันอันนี้คือจะแอคหรือจะขิงอะไรนะครับ ป่ะโอ้โหสองร้อยสามสิบนะครับ เสียงแบบเหมือนเครื่องวางเคเลยอะแบบว่าโอ้โห เอ็น เอ จ๋าๆเลยนะครับ มีโบ๊ะบาวด้วยพิชพิชอะ นี่ ดูดิ เลี้ยวค่อนข้างดีนะผมเริ่มขับชิดรถละเห็นนะ เริ่มแบบว่าเริ่มดีละ ถ้าผมขับแบบว่าขับไปเรื่อยๆนะอาจจะแบบว่ารุ่นรถมากกว่านี้อีกนะครับ ซึ่งตอนนี้ถ้าจะไม่พลิกแล้วโอกาสพลิกยากมากนะครับ ดูดิ อืมไป ก็นะครับเดี๋ยววงเลี้ยวเราจะลองประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปลอง top speed กันดีกว่านะครับว่าคันนี้จะวิ่งได้ประมาณเท่าไหร่เนาะไป ก็นะครับคนดูเดี๋ยวเรามาลองความเร็วสูงสุดกันดีกว่านะครับหรือ top speed นั่นเองนะครับถนนที่ผมจะลองก็หน้าแลนเขียวเลยครับไป ซึ่งที่ผมเลือกมาลองตรงนี้ครับเพราะมันเป็นเส้นตรงนั่นเองนะครับแล้วมันน่าจะขับง่ายกว่าตรงที่ผมไปขับมาก่อนนะครับโห สามร้อยแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์แบบเนี้ย เรียบร้อยสามร้อยโอ้โห โอ้โห โอ้โห สามร้อยสี่สิบนะครับเมื่อกี้โคตรแรงอ่ะ สามร้อยยี่สิบโอ้โห โอ้โคตรแรงอ่ะ มันแรงขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ย ไม่เชื่อเลยเป็นพวกคนจูนชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> อวยอวยนี่อวยนะอันนี้อวยตัวเองนะ เบรกครับ นี่โคตรเท่อะ เอฟ ดี ทู นี่เลยครับสูตรที่ผมใช้จูนก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็อัตราเร่งใส่ไปเต็มเลยนะครับแล้วก็ลืมบอกนะครับอันนี้คือมันจะไม่มี point นะบอกแล้วนะครับว่าไม่ใช่ไม่มี point นะครับมันคือจะไม่มีค่าบอกนะครับว่าแบบเป็น ศูนย์จุดห้า หรือ สอง สาม สี่ อะไรอย่างนี้นะครับมันจะเป็นแบบนี้แล้วนะครับเหมือนของแฟมเลยนะครับแบบนี้ ก็ ไม่ชอบ <laughs> คำนวณยากแต่ไม่เป็นไรครับก็ก็พอได้ครับวงเลี้ยวก็อยู่ประมาณที่ห้านะครับเอ้ยไม่ใช่แรงเบรกอยู่ประมาณที่ห้านะครับห้า point ใส่ไป อันนี้ก็ใส่เต็มไปนะครับ ยึดเกาะมินนะครับแล้วก็อันนี้อยู่ประมาณที่น่าประมาณเจ็ด point นะครับ ใส่ไปอันนี้ก็สามสิบเท่าไหร่ไม่รู้ครับเหลือๆนะครับก็มาใส่ตรงนี้วงเลี้ยวนะครับ ก็มีประมาณนี้ครับแล้วก็อีกสูตรหนึ่งจะแนะนำนะสมมุติถ้าแบบว่ากลัวรถสะบัดเนาะก็ เอายึดเกาะนี้ลงไปอันหนึ่งครับแล้วก็เพิ่มเป็นวงเลี้ยวแล้วกันครับ อืมแค่นี้แหละครับรถหายสะบัดเลย แต่ผมชอบแบบนี้นะครับผมเริ่มขับชินมือละ อืมก็เฟียวครับก็มีแค่นี้นะครับผมก็เจอกันคลิปหน้าครับอยากให้จูนคลิปเอ้ยอยากให้จูนคลิปรถอะไรก็บอกมาได้นะครับผมแชร์นะครับคนดูบ๊ายบาย